อะไร
ก็บอกว่าผมจะจีบคุณ เดี๋ยวปะ โอ้
อื
เงียบจัง
ม อืม ทำไมถึงจะจีบอะ
อ้าวก็คุณบอกว่าให้คุยดี
ก็อยากรู้เฉยๆก็อยากรู้ไง
อ๋อ เออ มีเหตุผลนะก็อยากจีบอะทำไมอะ
เอามันไม่ต้องมีเหตุผลกันเลยเหรอ หรือแบบแค่เบื่อเบื่อเงาเงาๆอะไรเงี้ยเหรอ
อ๋อเหรอถ้าคิดแบบนั้นก็แล้วแต่ว่ามันก็มีเหตุผลของมันที่แบบว่า
เอ้าก็ถาม
อ่า เอาจริงๆไหม ผมจีบคุณอะมันก็ ทำอะไรไม่ได้นอกจาก เดินไปห่างๆเข้าใจไหม
ยังไงอะ
แต่ คุณ คุณไม่ได้มีผมคนเดียวเท่าที่ไหนล่ะ ที่จีบ ต่อให้ผมจีบคุณ
อื ม
คุณไม่ได้มองว่าผมเป็นคนเดียว ถูกปะ แล้วก็ จีบในที่เนี้ยหมายถึงว่า ผมก็ มีคุณคนเดียวไง ใช่ไหม ใช่ปะ
ไม่รู้
เออ ก็บอกไปเลยว่า ผมรู้อยู่แล้วแหละคำตอบมันอะ ตอนจบมันเป็นยังไงอะมันก็เหมือนหนังสือหลายๆเล่มนั่นแหละ
ทำไมอะ
แล้วก็ให้ผมพยายามก่อนแล้วกัน
เล่มอื่นยังไม่ได้อ่านเลย เอาจริงๆก็ยังแทบจะไม่ได้อ่านเลยนะก็เปิดคำนำสารบัญบทที่หนึ่ง
เออ ก็รู้
แล้วก็ คว่ำสมุดเลยคว่ำเลยไม่ได้อ่าน
ผมชอบ ก็นั่นไงก็นั่นไง
ก็เลยไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงหรือตอนจบจะเป็นยังไง
อืม นะ คุยจริงจัง
หึ
โอเค
ยังไม่ได้ตอบ
จีบแล้วนะจีบแล้วนะอ้าว
ยังไม่ได้ตอบเลย
คำตอบของคุณคือ และคำตอบของคุณ สีนั่นก็คือ ทำแหละ
เอ้าก็คุณไม่รอให้รับอ่ะ
ตรงมาให้ผมหรอ
ก็คุณไม่รอให้รับนี่เนาะ
เออ นั่นแหละก็ตามนั้น
ตามนั้นคืออะไร
จีบเออ อ้าวก็จะผมก็จีบคุณไงหรือจะให้ครบเลยทำไม
เอ้า ก็คุณอยู่บอก
ฮะหรือจะให้ครบเลย
ก็คุณบอกว่าตามนั้นจะไปรู้ไหม
เอาไหม เอาไหม เอาไหมครบเลยไหมฮะ ขี้เกียจจีบแล้วอะครบเลยเบื่อก็เลิกแค่นั้นเอง
อ๋อ
ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่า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 คิดแบบนั้นนะ
อืม
พูดเล่นหมายถึงว่า คือมันมีคนที่คิดแบบนั้นไงเข้าใจไหม
ก็เบื่อก็เลิกไง
เออ เป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่า
ไม่รู้สิยังไม่เคยเบื่อใครนะ
เจ๊ แหละ
ใช่แต่ว่าเขาเลือกที่จะไปเองก็เลยแบบ
ไม่แต่ผมจีบของผมอะ จีบโอ้โห
อืม
จีบของผมอะ มันก็เป็นแบบนี้นะ มันไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ เพราะถ้าเกิด พิเศษอะ มันจะเบื่อเร็วนะ
พิเศษก็ต้องใส่ไข่ครับ
เข้าใจไหม ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ใส่ไข่ จีบเนี่ย คุณจะไปจีบคนอื่นต่อไหม
ก็อยากลองอยู่ครับ
นะ
ก็
จะไปจีบคนอื่นต่อเหรอ โอ้ย ผมเหนื่อยใจว่ะ ข้าว